อ่ะโอเค ฝากแจ้งเตือนถึง อ่าผู้เล่น dragonnest ทุกคนนะฮะสำหรับใครที่มี DN Point เยอะๆนะ รบกวนใช้ให้หมดก่อนวันที่ สามสิบ มิถุนายน และวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมของทุกๆ ปีนะฮะ DN Point ที่เก็บสะสมไว้เมื่อ หก เดือนก่อน จะหมดอายุและหายไป ตัวอย่างเช่น พอถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม DN Point เนี่ยที่สะสมไว้จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนจะหายไปครับ คือมันจะหายไปทุกๆอ่าครึ่งครึ่งปีอ่าครึ่งปีเนาะเพราะงั้น DN Point หายได้นะฮะ ส่วนอีกคำถามหนึ่งคือเกี่ยวกับเรื่องของ วี พี ใช่ไหมเอ้ยเกี่ยวกับเรื่องของ Pandora Pandora นี่มีหมดอายุไหม ผมคิดว่า Pandora ไม่มีหมดอายุเนาะไม่มีสารกันบูด มีป่าวะ ไม่มีเนาะหมดอายุแบบ DN Point ไม่มีครับ มีแค่ DN Point อย่างเดียวที่มีมีเวลาหมดอายุก็คือ สิ้นเดือนมิถุนายน แล้วก็สิ้นปีครับสองสิ้น อืมเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ DN Point ให้หมดก่อน สอง วันนี้ อ่า